ในการให้ความช่วยเหลือก็คือการปล่อยคาราวานของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมวันนี้ท่านรัฐมนตรีเป่านกหวีดค่ะนำรถน้ำแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนำร่องกันก่อนเลยที่อุทัยธานีแล้วก็จะขยายผลเพิ่มเติมแต่ว่าในแนวทางปฏิบัติจะเป็นอย่างไรให้คุณผู้ชมติดตามพร้อมประเด็นอื่นที่น่าสนใจในสรุปข่าวรอบวันกันค่ะ
นายวราวุธศิลปะอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมปล่อยขบวนคาราวานรถบรรทุกน้ำสะอาดจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ยี่สิบห้า คันแจกจ่ายน้ำบรรเทาภัยแล้งพร้อมมอบถังบรรจุน้ำขนาด ยี่สิบ ลิตรแก่ชาวบ้าน แปด อำเภอของจังหวัดอุทัยธานีนอกจากนี้เตรียมเจาะบ่อน้ำบาดาลในพื้นที่รวม ห้าสิบสอง แห่งเพื่อช่วย สี่ร้อย ครัวเรือนพร้อมเร่งจัดทำแผนที่น้ำบาดาลทั่วประเทศรวมถึงแหล่งน้ำใต้ท้องทะเลซึ่งจะช่วยให้ประหยัดเวลาและงบประมาณ ส่วนภัยแล้งในจังหวัดนครราชสีมายังวิกฤตอ่างเก็บน้ำบึงกระโตนเหลือน้ำ ศูนย์เปอร์เซ็นต์